เป็นปีสุดท้าย แล้ว เราจะสร้างอะไรเป็นที่ระลึกให้กับโรงเรียนเราดีใครจะเสนอไหมคะ
เออใช่ พวกเราน่าจะรวมตังค์มาซื้อโต๊ะม้าหินกันเถอะเพื่อให้น้องๆได้เล่นกัน
เราว่ามาซื้อเครื่องเล่นดีกว่าค่ะ
เราคิดว่าการที่จะซื้อของเล่นให้น้องๆอาจจะใช้เงินเยอะเกินไป เราควรหาอย่างอื่นให้น้องๆดีกว่าค่ะ
ดิฉันขอเสนอจะซื้ออุปกรณ์การเรียนให้น้องๆค่ะ เพื่อที่น้องๆจะได้มีไว้ใช้เขียนค่ะ
ขอเสนออุปกรณ์กีฬาเพื่อจะให้น้องๆได้เล่นกันค่ะ
เอ้ย เราซื้ออุปกรณ์กีฬาเราเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลย เราควรมาหาอย่าง อื่นทำแบบเป็นจิตอาสาให้แก่โรงเรียนของเราดีกว่าครับ
เออใช่ วันนั้นที่เราไปศึกษาดูงานที่บ้านหนองกลาง การทำบ้านดิน เราน่าจะสร้างบ้านดินให้กับโรงเรียน เพราะห้องสหกรณ์ของเราคับแคบ น้องๆไม่พอใช้สำหรับ ห้องสหกรณ์เราน่าจะสร้างบ้านดินให้กับน้องๆดีกว่านะคะ
เออใช่พี่อุ้ยเคยบอกไว้ว่า การสร้างห้องสหกรณ์ด้วยบ้านดิน มีอากาศเย็นสบาย ประหยัดเงินไม่เสียค่าใช้จ่าย มากเกินไปด้วย
และถ้าเรามีจิตอาสาเพื่อโรงเรียนของเราเพื่อจะสร้างบ้านดิน ห้องสหกรณ์ของเราแล้ว เราขอเชิญชวนท่านผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยกันสร้างห้องสหกรณ์หลังใหม่ให้พวกเราดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีค่ะ สรุปว่าเราจะสร้างบ้านดินเป็นบ้าน ห้องสหกรณ์ให้กับโรงเรียนเป็นที่ระลึกให้กับน้องๆนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาตั้งชื่อโครงการกันดีกว่าใครจะเสนอคะ
ขอเสนอชื่อจิตอาสาเด็กประถมค่ะ ฉันขอเสนอชื่อจิตอาสาโรงเรียนภาคเพียรสร้างห้องสหกรณ์ค่ะ
ค่ะใครจะเสนอไหมคะ ถ้าไม่มีแล้วมีสองชื่อ ชื่อแรก จิตอาสาเด็กประถมค่ะ สองคนนะคะแล้วชื่อจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนภาคเพียรสร้างห้องสหกรณ์ล่ะคะ สรุปว่าเราเอาชื่อนี้เป็นชื่อโครงการของเรา ชื่อว่าจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน ภาคเพียรสร้างห้องสหกรณ์นะคะ ค่ะ วันนี้ขอจบการประชุมกันแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราได้กะเราได้ตกลงกันว่าเราจะสร้างบ้านดินเป็นที่ระลึกให้กับโรงเรียนเรา วันนี้เราจะช่วยกันร่างแบบโครงสร้างของห้องสหกรณ์เรา เรามาช่วยกันร่างแบบกันดีกว่า
ของแพลวก็สวยนะ
เธออันนี้เธอสวยกว่า เธอของ
เธอวาดรูป
เออ
อันนู้น
อะไร
ใช่อันนี้สวยกว่า
สวยกว่านะเธอเธอต้องเอาทรงนู้น
ของบ้าน
สวยนะเธอ
เธอดูทรงนู้นสิอันนั้นสวยเนาะ
ของเฟรมก็สวยนะ
เออ ใช่
เธอเธอของกิ๊บก็แต่
ของกิฟก็สวย
แต่เราว่าอันนี้สวยกว่า
เรา ใช่รู้ไหมมันจะสวยกว่านะเธอ
เออแล้วก็ว่างั้นแหละว่าของแนทสวยกว่า
ใช่เธอ
ดูแล้วสิ
สวยกว่าคนอื่นเอาปากกามาสิของแพรวก็สวย
สวยอยู่แล้ว
ของ
เธอสวย
เพื่อนๆคิดว่า แบบไหนสวยที่สุดคะ
ของแน
ของแนท
ทค่ะ
ตกลงเราเลือกแบบนี้เป็น แบบห้องสหกรณ์ของเรานะคะ
ค่ะ
เรามอบหมายหน้าที่นี้ให้กับน้องแนทนะคะ
ค่ะ พื้นที่ที่จะสร้างบ้านดินกันดีกว่า
เออป้าเราไปกันเลยจะได้ไม่เสียเวลากัน
ป้า
ป้า
เพราะว่าอยู่ใกล้โรงอาหารด้วยน้องจะได้สะดวกในการใช้บริการ
เออใช่
อากาศก็เย็นสบาย
อากาศสบายเป็นร่มไม้
จะได้ค่ะ
เป็น สรุปว่าเราจะ เอาตรงนี้เป็นที่ตั้ง ที่สร้างของบ้านดินเป็นห้องสหกรณ์ให้กับน้องๆเรานะคะ นี่คือการทดลองดินที่จะมาสร้างบ้านดิน อย่างแรกใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งแก้ว แล้วใส่เกลือประมาณครึ่งแก้ว แล้วคนให้ละลาย เมื่อคนเกลือละลายแล้วให้ใส่ดินลงไปประมาณหนึ่ง ในสามส่วนของแก้ว แล้วทิ้งไว้ สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วเราค่อยกลับมาดูผลกันนะคะ ดินที่เหมาะสมนะคะ ควรมีสัดส่วนของดินและทราย อย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่เหมาะสม ของมาตราส่วนให้แก้ไขดังนี้ ถ้าทรายมากเกินไป ต้องหาดินเหนียวมาเพิ่ม หากดินมากเกินไป ต้อง ให้หาทรายมาเพิ่มนะคะ แต่กรณีนี้ใช้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือการเตรียมบล็อกที่จะทำ ดินดิบ เพื่อจะไปทำห้องสหกรณ์หรือว่าบ้านดิน หนึ่งเราควร วัดจาก หัวมา สี่สิบเซนติเมตร เพื่อไว้จับ และ
ไปหา ขยับ
มาอีกยี่สิบเซนติเมตร
เออหายี่สิบเซนติเมตร
แล้วขีดไว้
ตอนเอ่อส่วนขั้นตอนต่อไปนี้ให้วัดออกไปอีกยี่สิบเซน เอ่อวัดออกไปเรื่อยๆจนครบห้าบล็อกคือบล็อกอันนี้เราจะทำประมาณได้ห้าก้อน
มันผิดพลาด แล้วก็ลื้อแล้วลองมาวัดใหม่อีกที ถ้าได้แล้วแล้วก็เก็บไว้ ขั้นตอนนี้เทแกลบลงไป พอเทแกลบหมดแล้วและย่ำให้เข้ากัน ให้เป็นโคลน เทแกลบลงไปเสร็จแล้วและย่ำดินให้เข้ากัน พอเข้ากันเสร็จแล้ว ย่ำดินให้เข้ากัน ย่ำให้ทั่วให้เป็นเนื้อเดียวกัน พอย่ำได้ที่แล้วนำกระป๋องมาตักดิน
ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการทดสอบดินว่าใช้ได้หรือยัง เรานำดินจากที่เราย่ำแล้วมาปั้นให้เป็นเส้น และนำมาเหวี่ยง ถ้าไม่ขาดแปลว่าใช้ได้ครับ ใช้ทำอิฐบล็อกได้ครับ
ก่อนที่จะเทดินลงไป ให้นำผ้ามาเช็ดบล็อก และเช็ดไม้ปาดให้ชุ่มก่อน หลังจากเช็ดบล็อกเสร็จแล้วให้เทดินลงไป เทให้ทั่วทุกบล็อก
อย่าบังลูก
และใช้มือกดให้แน่น ยกเองก็ได้
นี่เลย
วิธีการอัดใช้ มือสองมืออัดไปในบล็อก พอ พออัดได้แน่นแล้วค่อยใช้ไม้ปาดปาดให้เรียบ พอใกล้จะปาดเสร็จแล้ว ให้ให้อีกสองคนมารอยกหัวยกท้าย ให้หัวท้ายนับพร้อมกันหนึ่งถึงสามแล้วค่อยยก หนึ่งสองสามจะได้เป็นบล็อกแบบนี้ไหมรอไว้อีกสองสามวันค่อยพลิกบล็อกอีกด้านหนึ่ง และสี่ถึงเจ็ดวันค่อยนำบล็อกไปไว้กลางบ้านเพื่อจะได้ประหยัดพื้นที่ หลังจากที่ได้ตากได้สองสามวันแล้วพลิกบล็อกอีกด้านหนึ่งขึ้น
ให้ตั้งขึ้นแบบนี้ และรอ สี่ถึงเจ็ด วัน ค่อยนำบล็อกเก็บไปไว้กลางบ้านเพื่อจะได้ประหยัดพื้นที่
ขั้นตอนนี้คือการทำฐานรากของบ้านขอเชิญวิทยากรและสำรวยจันทร์สะอาดครับ
ขั้นตอนแรกเราเตรียมหลักเพื่อทำระดับ วัด วางรากฐานของคานบ้านดิน ขั้นตอนแรกเราก็ใช้ดินนี้ระดับร้อยขีด
ไม่ไปเตรียมตัวแล้วตรงนั้น
วางผูกไอ้นี่นะ เราก็จะหาระดับใช้เชือกเชือกเอ็นผูกเราได้ระดับเชือกเอ็นแล้วก็ขุดให้ลึกลงไปจากเอ็น ใช้ตลับเมตรวัดจากเอ็นลงดินยี่สิบเมตร กว้าง ของคานยี่สิบเมตร คานคือต้องหาบล็อก ก้อนอิฐมาวางข้างคานเพื่อกันไม่ให้ปูนไหล
เราอยากได้ดินสีน้ำตาลหรือสีแดง แล้วก็เอาดินมาล้วน ร่อน เอาแต่เศษ ต้องการ ก็นำไปต้ม การทำสีดินเคลือบผนัง เตรียมดินสีที่ละเอียด วิธีการทำแป้งเปียก ต้มน้ำให้เดือดนะคะ และผสมแป้งลงไป คนไปเรื่อยๆ
แป้งเปียก
แล้วเราก็ควรเอาสี ที่ร่อนมาใส่สองกำมือ คนให้เข้ากัน เมื่อเข้าดีแล้ว ก็นำไปทาสีผนัง ได้เลยค่ะ
ขั้นตอนต่อไป นำสีทาที่ผนัง เพื่อนๆมาช่วยกันทาสีค่ะ
น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใคร ให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ มันก็เป็น